มาเกมผีที่เกี่ยวกับกระจกครับผมไป หายไปนานครับ กับเกมผี ไม่รู้มันเกี่ยวกับกระจกยังไง เสียงรถอะไร เสียงรถถอยใช่ปะ อืมไอ้เย็ดแหม่ม เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงเปิดประตูใช่ปะโอ้โห ฉันคิดว่ากล่องจะไม่มีวันหมด แต่ในที่สุดฉันก็ทำได้ แกะกล่องทั้งบ้านเลย บ้านของฉันเอง กล่องอะไรวะ ที่พักมันเล็กไปหน่อยนะ แต่มันอบอุ่นมาก และราคาสมเหตุสมผล ตัวแทนฉันเรียกที่พักนี้ว่าคุ้มสุดๆ แห่งปี ซึ่งก็ดีนะ เพราะฉันใช้เวลาเก็บเงินนานมากเพื่อดาวบ้านนี้ แกะกล่อง ไหนกล่องมึงวะ มีเพลงด้วยปิดได้ไหม เออ เขายังชั่วหน่อยครับ กล่องนี้ใช่ปะ อันนี้อะไรอ่ะ พิซซ่าเหรอ อืม นี่ไง โชคดีที่ฉันสั่งพิซซ่าขนาดใหญ่มาทานเป็นมื้อก่อนย้ายเข้าบ้าน กินปะ โอ้โห มึงตัดภาพแบบนี้มันเหมือนจะมีอะไรโผล่เข้ามาเลย น่าจะต้องกินครับ นี่ขบเคี้ยวอร่อยหวานเจี๊ยบ แม่อื้อหือโอ้ยหมดแล้ว มีอีกไหม มีแค่ชิ้นเดียวอะ ใครมันเคาะประตูวะ เฮ้ย ไอ้นี่มันเป็นใครวะ ฉันยังไม่รู้จักใครแถวนี้เลย ใครวะ เฮ้ย ทำไมข้างนอกบ้านมันโล่งเปล่า <laughs> แบบเนี้ย ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนอกด้วยท่าทางประหม่า มีเม็ดเหงื่อหยดลงบนหน้าผากของเขา เออหวัดดีนะ ยินดีที่ได้รู้จักอะฉันชื่อชาว ฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะ เออ สวัสดี ฉันชื่อเอมิลี่ เฮ้ย เราเป็นผู้หญิงเหรอ ทำไมชื่อเหมือนผู้หญิงยัง ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาวันนี้ ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย ฉันไม่คาดว่าจะมีแขกมาเร็วขนาดนี้ โอ้ใช่แล้ว ฉันเออฉันเห็นคุณกินข้าวเย็นผ่านหน้าต่างอะเลยอยากจะทักทาย เขาหลบตาฉันอย่างประหม่าราวกับว่าเขากำลังมองหาอะไรอยู่บางอย่างอยู่ข้างหลังฉัน เออ คุณอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ ไอหมอนี่แปลกๆเว้ย ฉันครางในใจเยี่ยมเลย เพื่อนบ้านใหม่ของฉันเป็นพวกโรคจิตหรือเปล่า อ๋อเราเป็นผู้หญิงนะครับผม ชื่อเอมิลี่ครับ ใช่แล้ว ฉันซื้อที่แห่งนี้ด้วยตัวเองอะ โอ้ ว่าแต่นายหน้าขายบ้านบอกคุณเกี่ยวกับเจ้าของบ้านก่อนหรือเปล่า เจ้าของคนก่อนเหรอ ฉันจำไม่ได้ ก่อนที่ฉันจะตอบได้ ชาวก็สะดุ้งและหน้าซีด ไม่เป็นไร ขอโทษด้วย ฉันเออลืมของบางอย่างไว้ที่บ้านเหรอ โอ้ เฮ้ย ไอหมอนี่มันไม่เล่าให้เราฟังด้วยนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ นี่มันเรื่องอะไรกัน เขากำลังมองฉันผ่านหน้าต่างอยู่กันเหรอ อืม อะไรก็ได้ ฉันแค่อยากพักผ่อนบนโซฟาคืนนี้ ไม่อยากกังวลกับเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญน่ะ ฉันจะดูทีวีและซื้อผ้าม่านก่อนเป็นอย่างแรกในวันพรุ่งนี้ อ๋อ เมื่อกี้ลืม เราเป็นผู้หญิงครับ ต้องทำเสียงผู้หญิงด้วยปะ ไม่ต้อง <laughs> ต้องทำไหม เออ ทำก็ได้ เพื่อจะได้เข้าบรรยากาศกับเกมนะครับ เพื่อจะได้เข้าเอ่มบรรยากาศกับตัวละครในเกม พูดผิดเมื่อกี้ เมื่อกี้มันจะทำอะไรนะ ไปนอนบนโซฟาป่ะ ดูทีวีครับ เปิด มานี่ ดูเหี้ยอะไรเนี่ย
Many things in this world do not last
เอ่อ
but the wrath of a
มึงไม่มีช่องอื่นดูเหรอวะ
can last a long, long time.
ปิดได้ไหม
Even
เข้าไปนอนเถอะ แล้วหน้าต่างบ้านก็คือ โอ้โห ไม่มีผ้าม่านจริงด้วยครับ มันสามารถมองทะลุเข้ามาได้ เมื่อกี้ใครโทรมา โอ้ เอาเถอะ ใครกันนะ ที่กำลังโทรหาฉันในเวลาแบบเนี้ย ใครมันโทรมาวะ อืม กูจะพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อนเลย ข้างในนี่เหรอ ไหนล่ะ เข้าไปยังไงก่อน เสียงมันจากข้างในเนี่ย อ๋อ หรือว่าข้างในห้อง <gasps> อืม เกมนี้มันมี jump scare หรือเปล่า โอ้โห ดูดูคอมพิวเตอร์ครับ โอ้โห ยุค <laughs> ตั้งแต่สมัย เอิ่ม หน้าจอเป็นแบบเนี้ย โอเค ไหนดูซิ เหรอ ใครวะ ฮัลโหลค่ะ ใครกันเนี่ย วะ อืม โอ้ ไอพวกโรคจิตไอ้ อี ไอหนุ่มเหงื่อท่วมคนนั้น ชาว เรียกฉันเหรอ เอ้อ ลืมมันไปเถอะ ฉันจะจัดการกับเขาวันพรุ่งนี้ ไอสัตว์ เอ้ย ไอชาววะเนี่ย ชาว นี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันนะว่าคงไม่ใช่เขาที่โทรมาหรอก พระเจ้า ย่านนี้เต็มไปด้วยคนแปลกๆเหรอ ไอชาวมันโผล่มาจากตรงนี้ได้ไงวะเมื่อกี้ แล้วมันไปไหนแล้ว มันเกี่ยวว่าไอชาวนี่แหละไอชิบหาย เราต้องออกไปดูมันเหรอ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ฉันอยากนอนแล้ว ยังไงก็ต้องแปรงฟันและล้างหน้าก่อนนะ เออ มึงช่วยรีบไปนอนสิ ก่อนจะเจอเรื่องแปลกๆอะไรประมาณนี้ แปรงฟัน ไม่ใช่ ตรงนี้มันอ่างล้างจาน นี่ไงห้องน้ำ เอ้ย แต่ว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับกระจกครับ แต่ว่าแต่ตรงนี้มันมีกระจก ผมว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้น โอ้ มันเป็นผู้หญิงจริงด้วย สวยนะเนี่ย อืม หุ่นเรียว ฟิตเปี้ย โอเค ล้างหน้าก่อนครับ ไม่อาบน้ำเหรอ ตกใจหมด มันมี เอ่ม เราต้องแปรงฟันครับ ตกใจมากเลยเวลามันเปิดกระจกมาแบบนี้ กลัวมันมีอะไรพุ่งออกมา ผมว่ามันจะต้องมีอะไรผ่านตรงนี้แน่นอน เชื่อไหม หนึ่ง จริงๆ มาเดี๋ยวนี้ เอาไม่มีอ่ะ อืม เอาแล้วยาสีฟันเราไปไหนเมื่อกี้ อ่ะ อ้ามันมาแล้วครับ มันมาแล้ว เอ้ยมันมี jump scare เออนั่นมันอะไรกันน่ะฉันมองเห็นอะไรหรือเปล่านะกูก็มองเห็นตาฝาดเราเหมือนกันขนาดนั้นน่ะแต่ฉันต้องล้างหน้าก่อนแล้วฉันก็เข้านอน อืมต้องล้างหน้าก่อนสินะ อืมเมื่อกี้มันมีอะไร ล้างหน้าครับ โอ้ น้ำร้อนเหรอ มันจะโผล่มาอีกไหมเฮ้ย เอา ต้องเช็ดกระจกแน่นอนครับ แบบนี้ โอ้โหไม่อยากเช็ดเลย นี่ กูว่าแล้ว รอบนี้กูเดาได้กูไม่สะดุ้งครับ เออมึงไปไปเลยมึงอะไป โอเคฉันต้องเหนื่อยแน่ๆฉันเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่มีอยู่จริงน่ะ คืนนี้ช่างมันเถอะฉันได้เวลานอนแล้ว โอ้ยไม่อยากดูกระจกแน่ถ้าเราไม่ส่องกระจกมันก็จะไม่เจอป่ะเพราะว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับกระจกไง ห้องนอนเรา อันนี้มีแล้วอันนี้ห้องอะไรอันนี้คือห้องทำงานเราป่ะ ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีอยู่อีกห้องหนึ่งไอ้ห้องเนี้ย มัน มันมันเป็นห้องหรือเปล่ามันเป็น มีเครื่องซักผ้าอยู่ข้างใน แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าได้นะ เอ๊ะนอนกัน เฮ้ยอืม เฮ้ย ห้องอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเรา อย่าบอกนะว่าเก็บไว้หลบ แน่นอนครับโอ้โหแล้วนอนแบบเปิด โล่งแบบเนี้ย เป็นผมผมไม่กล้านอนนะต้องหาอะไรมาปิดก่อนอะ พวกผ้าม่านอะไรเอ้ยไม่ใช่ผ้าม่านดิผ้าที่นอนเนี่ยเอามาปิดก่อนก็ได้นะ โห อันตรายมากครับ โอ้โหกระโดดขึ้นขึ้นไปเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย นอนกันไม่ไหวแล้วกูง่วงมาก กูว่าแล้วมันต้องตื่นขึ้นมากลางกลางดึก อืมเอ้ยอะไรเนี่ย นี่มันดวงไฟอะไร อ๋อทำไมเดินไปไม่ได้ผมเดินเข้าไปอ๋อติด อะไรวะเนี่ย จับได้ไหม เฮ้ย มันไปที่หน้ากระจกอีกแล้ว เฮ้ยไอหมอนี่มันล่อให้เราไปตรงกระจกอีกแล้วครับ โอเคเจอหน่อยแล้วกันมา มาดิ อืม มึงไม่แปลกใจเหรอเฮ้ย อีมันเป็นตัวตลกครับ เริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้วไม่ ไม่ ไอ้สัตว์ อ้าว โอ้ฝันแน่นอนแบบเนี้ยเออนี่มันเป็นฝันร้ายที่แปลกประหลาดจริงๆเดี๋ยวนะ เสียงเคาะนั้นอ่ะมันคืออะไร มึงอย่าได้ลุกไปดูเด็ดขาดเลยนะมึงนอนต่อเดี๋ยวนี้ โอ้โห เสียงอะไร มันเคาะประตูห้องน้ำปะ นั่นไงมึงเป็นบ้าอะไรกับห้องน้ำกูปะเนี่ยมึงเอามึงไปอยู่เลย โอเคบานพับน่าจะหลวมนะคงจะต้องเรียกช่างมาซ่อมตอนเช้า ฉันต้องไปห้องน้ำอืมจะไปทำไม มึงนอนต่อเหอะ นอนต่อได้ไหมปิด นอน เอานอนได้นี่ หลับไหมหลับดิ แต่มันไม่หลับให้เราครับ ต้องไปจริงๆครับผม โอ้มึงไปดูกระจกอีกแล้วมึงไปดูไปมึงไปดูไปเดี๋ยวมันดึงมึงเข้าไปในกระจกอีกอะ ขี้นั่งขี้นั่งขี้ก่อนไอ้ มึงคือใครเนี่ย มึงออกมาทำไม มึงต้องการอะไรกับกูอ๋อพระเจ้าไม่นะไม่นะตื่นได้แล้วเอมิลี่นี่เป็นความฝันอีกครั้งเท่านั้น ความฝันเหรอความฝันก็ผีเลยมึงมาดิมัน finally กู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 รู้ปิดก่อนครับแล้วก็อืมกูรู้ ปิด แอบ อะไรอ่ะ เราต้องแอบปะเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่ากูแอบไว้ก่อนแหละ แต่ทำไมเสียงมัน เสียงมันไม่หยุดเว้ย มา มึงมาเลย มึงมาเลยมานี่ดิมา อ้าวอืมเอาไงกูฮะอืมต้องการอะไรแม่ไอ้ มึงคือใคร เป็นผีเหรอกูกระโดดเข้าไปอยู่กับมึงก็ได้มาอืมเอากูไปเลยปะ อ้าว เอาปิดกูปิดประตูให้ด้วยมา มากูนั่งขี้ครับ อืมมา อ้าว เจอผ้าห่มกูได้ไหมกูมีผ้าห่มนะเฮ้ยกูเดี๋ยวกูเอาผ้าห่มรัดคอมึงตายออกมากูอาบน้ำโชว์ก่อน เฮ้ยร้อยทำอะไรวะเนี่ยโอเคร้อยกูหนีใช่ไหมไปไปกันแล้ว ไอ้นั่นมันนี่ฟิกเกอร์ไอ้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันเกี่ยวกับอะไร ไอ้ ยิ้มยิ้มหวานเชียว เอ้ากูขยับไม่ได้ เอ้าขยับไอ้ เอ้า อะอะไรน่ะนี่ฉันอยู่ที่ไหนเรามาโผล่อยู่ไหนไม่รู้ครับไอตัวเมื่อกี้มันไม่ใช่ผีป่ะน่าจะเป็นปีศาจมันสามารถจับตัวเรามาได้นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือกระจกห้องเราอืม สวยมาก สวัสดีสวัสดีได้ยินฉันไหม ได้โปรดช่วยฉันออกจากที่นี่ อันนี้คือตัวเราไหม ไอ้ มันชื่ออะไร
Now you're fired.
อย่าไป อ้าว อ๋อ เออจบแล้ว เออเกม ปิดเสียงไม่ได้ เดี๋ยว เอากูกดออกก่อน ยังมีเพลงอีกเหรอ โอเคครับทุกคนก็ <laughs> สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เกี่ยวกับกระจกนะครับ ไม่รู้ว่ามันสื่ออะไรนะ เป็นผีกระจก เป็นปีศาจอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ผี เอ้ย ก็ผีนั่นแหละ เออ กูพูดอะไรเนี่ย ได้เรื่องอยู่ ตกใจไปนิดนึง <laughs> แต่ก็ชินมาได้ โอเคครับ สำหรับเกมนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
Always shining, our hearts never pine.